ท่านผู้ชมฝนมาแล้วครับผมที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับเย็นวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ครับผมซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงพายุอัสนีฉบับที่ สิบ แล้วครับผม และก็ยังมีการแจ้งเตือนนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางเป็นพื้นที่สีเหลืองหลายภูมิภาคหลายจังหวัดเลยนะครับผมซึ่งจากการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับก็จะมีฝนอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั่วประเทศเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel อีกครั้งครับเย็นวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ยังมีการประกาศแจ้งเตือนพายุอัสนีบริเวณอ่าวเบงกอลอยู่นะครับผมมีใจความว่าท่านผู้ชมเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า พายุไซโคลนกำลังแรงที่ชื่อว่าอัสนีนะครับบริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียนะครับตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดหก องศาเหนือลองจิจูด แปดสิบสองจุดหนึ่ง องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดียโน่นนะครับตอนกลางในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ครับโดยไม่ส่งผลกับไทยโดยตรงแต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรงครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งครับขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลัง อ่อนลงครับผมโดยทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรได้ชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักปานกลางพื้นที่สีเหลืองนะครับก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้นะครับผมก็จะมีจังหวัด สงขลาพัทลุงนะครับ นครศรีธรรมราชตรังกระบี่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบูรณ์นะครับแล้วก็โซนของภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยท่านผู้ชมชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกนครราชสีมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารนะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือก็มีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง น่านพะเยาเชียงรายและจังหวัดตากนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นก็มีโอกาสฝนตกเช่นเดียวกันนะครับผมพื้นที่ของท่านมีฝนหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศนะครับเย็นวันนี้ สิบ พฤษภาคม หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ก็มีการพยากรณ์อากาศดังนี้ท่านผู้ชมภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านลำพูนลำปางพะเยาและตากครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดและนครราชสีมาครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับส่วนคลื่นลมอ่าวไทยนะครับอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงและสงขลาครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝนจะลดลงนะครับแต่ว่าภาคอื่นๆนั้นยังคงมีฝนตกมากขึ้นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับผม ส่วนเรดาร์ฝนณตอนนี้นะครับเย็นวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ก็จะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวๆคือมีฝนตกนะครับผมก็ทางภาคเหนือนะครับก็จะเป็นตกทางกลางๆเชียงใหม่ลำพูนนะครับก็ตกเป็นเป็นหย่อมๆท่านผู้ชมซึ่งผมอยู่จังหวัดลำพูนอำเภอแม่ทาก็ฝนตกเช่นเดียวกันนะครับจังหวัดตากก็ตกเยอะหน่อยภาคกลางก็เยอะเหมือนกันนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุดรธานีนะครับก็เยอะเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับโซนอ่าเพื่อนบ้านเราก็ฝนตกเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ อุบลก็ตกนะครับผมนครราชสีมานะครับภาคตะวันออกก็ตกเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ภาคใต้ก็จะเหมือนเบาบางหน่อยช่วงนี้มีทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีฝนเช่นเดียวกันนะครับผมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับท่านผู้ชมฝนตกแดดออกท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากๆนะครับน้ำไหลเลยท่านผู้ชมดูสิครับดีไม่มีพายุนะครับผมอย่างไรแล้วนะครับหากมีการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ